ป๊าด รถอีหยังนะคะ คือแต่งแล้วหล่อแฮงนะคะ คันนี้เลยนะคะ All New Triton คันนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้เขาได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดแต่งนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ก็คือนี่ มิตซูบิชินะคะ นี่เลยเป็นยังไง หล่อไหม ไม่พอนะคะ ด้านนี้เลยค่ะทะแดทะแด นี่ ว้าว คิ้วใหญ่กว่าคิ้วอีหล่าอีกเด้นี่นะคะ ดูคิ้วนะคะ ไม่พอนะคะ ยังมีกลับข้างว่าซ่านนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือกลับข้างนะคะของเรานะคะ แล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะคะ เบ้ามือตรงนี้ของแท้จากมิตซูบิชิเท่านั้นนะคะ ออกที่อีหล่าได้ของแท้แน่นอนนะคะ นี่มาด้านนี้ด้วย นี่ เป็นไงคะ โลบะ โอ้ ใหญ่มากค่ะ บอกเลยว่าใหญ่มาก ไม่พอเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝาถังน้ำมัน และนี่นะคะ ใหญ่จริงๆ นี่เลยค่ะ ฝาถังน้ำมัน โอ้โห ใหญ่ปานนี่สิเอาไว้ทางใดเนี่ยคะ บอกเลยว่าใหญ่ขนาดนี้ โปรโมชั่นเราก็ใหญ่เช่นกันนะคะ ทักมาโลดนะคะ ที่ ilahying หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ 0969524163 นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย